ค่ะกลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ วันนี้เราอยู่กันกับคลิปดูดวงนะของชาวราศีมีนนะคะ ก็วันนี้เราจะมาดูกันว่าคนที่ชาวราศีมีนนะคะกำลังนึกถึงอยู่นะ ตอนนี้เขามีความรู้สึกยังไงบ้างต่อคุณนะคะ แล้วก็ หลังจากนี้ค่ะเขาจะมีการ take action อะไรให้คุณได้เห็นบ้างนะ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่พลังงานของเขาก่อนนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ ก็รับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ ไม่ต้องเก็บไปคิดมากนะ ชาวราศีมีน ถ้าคุณรู้สึกว่าตรงกับเรื่องราวของตัวเองนะคะ ก็สามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้ แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ตรงเนี่ย ก็รับฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ โอเค เรามาดูที่พลังงานของเขากันก่อนเลยนะ คนที่ชาว ราศีมีนนึกถึงเนาะ มาดูกันค่ะ มีไพ่ The Strength ขึ้นมานะคะ The Hermit แล้วก็ Hanged One นะ มีความรู้สึกว่าตอนนี้เขาน่าจะกำลัง หยุดนิ่งแบบใช้ความคิดอยู่กับตัวเองแบบค่อนข้างมากอยู่พอสมควรนะคะ คนที่คุณนึกถึงอยู่นะ สามารถดูได้ทุกสถานะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสด คนที่มีคนคุย หรือคนที่จบไปแล้วนะ เรามองว่า เขาเนี่ยพยายามจัดการแก้ไขกับปัญหาอะไรบางอย่างในชีวิตเขาอยู่ พยายาม manage เรื่องราวต่างๆ ให้มันออกมาดีที่สุดในรูปแบบที่เขาควรจะทำอะนะ เรารู้สึกว่าอยากที่จะมีพื้นที่ส่วนตัว มีเวลาส่วนตัวที่ได้คิด ได้หยุดนิ่งนะคะ เพื่อชะลออะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่า มันหนัก มันเหนื่อยสำหรับเขานะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันนะว่าสำหรับ ความรู้สึกที่เขามีต่อชาวราศีมีนเนี่ย ณ ช่วงเวลานี้นะคะ เป็นประมาณไหนนะ ขออนุญาตเปิดเพิ่มเติมนะคะ มีไพ่ดาบขึ้นมา ว้าว 6 ไม้เท้านะคะ น่าจะมีเป้าหมายในชีวิตอะไรที่มัน รู้สึกว่ามีความชัดเจนอะไรมากขึ้นเนาะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณณช่วงเวลานี้ค่ะ เรารู้สึกว่าเขาอาจจะมีความเหนื่อยหรือว่ารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เขาค่อนข้างพยายามเยอะอยู่เหมือนกัน อาจจะไม่ได้แสดงออกให้คุณเห็น แต่มันอาจจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกค่ะ เพราะเขารู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่เป็นข้อจำกัดที่ทำให้เขามีความเหนื่อย มีความยากกว่าเดิมอะนะคะ น่าจะเป็นในเรื่องของเป้าหมายในชีวิตเขาด้วยแหละ หรือเป้าหมายเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่เขาวางไว้นะคะ priority แรกหรือว่าการที่เขาให้ความสำคัญลำดับแรกๆอาจจะไม่ใช่ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์อาจจะเป็นเป้าหมายในเรื่องของการงานที่ให้เกิดความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะ แต่ตัวเขาเองเนี่ยดูแล้วเหมือนทำอะไรหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันแหละ แล้วมันทำให้เกิดปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้น แล้วรู้สึกว่าเหนื่อยหนักมากๆอะนะคะ ทำไมถึงรู้สึกแบบนั้นล่ะ ขอดูเพิ่มเติมหน่อย Two of Air เหมือนมีทางเลือกอะไรที่ต้องเลือกหรือเปล่าในเรื่องราวชีวิตของเขาอะนะ อยากที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างอยู่เป็นช่วงเวลาของการตัดสินใจด้วยเหตุผลน่ะนะคะ เพราะรู้แล้วแหละว่ามันมีอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้นนะ อยากที่จะทำให้มันชัดเจนอยู่เหมือนกัน ใจจริงเนี่ยก็ยังอยากที่จะไปต่อกับคุณในรูปแบบของการเป็น partner คู่คิดอะนะคะ คู่หูอะไรแบบนี้ sharing อะไรกันได้ แต่ว่าดูแล้วตัวเขาเหมือนกำลังใช้ความคิดค่อนข้างมากในการที่จะตัดสินใจด้วยเหตุผล แล้วก็ทำอะไรบางอย่าง ในรูปแบบที่มันเป็นการตัดสินใจเลือกระหว่างสองทางอะค่ะ มาขอดูเพิ่มเติมหน่อยความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ มาแบบว่าในทรงนี้แล้วเราจะไปทางไหนกันดีนะ ดูความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะ Queen of Cups นะคะ ยังไงจ๊ะ Two of Cups 8 ดาบนะคะ แล้วก็ Temperance ดูแล้วตัวเขาเนี่ยก็ยังรู้สึกดีกับชาวราศีมีนอยู่นะ ยังมีความรักมีความชอบอยู่เลย แต่มันเหมือนมีเงื่อนไขข้อจำกัดอะไรบางอย่างที่เป็น condition อาจจะเป็นที่ตัวเขาสร้างขึ้นหรือตัวคุณสร้างขึ้นมาค่ะ ทำให้ความสัมพันธ์การไปต่อหรืออะไรเงี้ย เขาก็ค่อนข้างเหนื่อยในช่วงระยะเวลาก่อนหน้านี้ แต่ก็ยังคาดหวังและให้มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันนะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ แนวโน้มล่ะ เขาจะ take action อะไรต่อจากนี้ไหมคะ มีไพ่7ไม้เท้าอ่ะ มันมีเรื่องของความพยายามความเหนื่อยอีกแล้วอ่ะนะคะ เสียดายกับอะไรบางอย่างอยู่ The Empress ขึ้นมา Page of Swords Ace of Swords น่าจะมีการตัดสินใจทำอะไรบางอย่างให้มันเกิดความชัดเจนขึ้นด้วยนะสำหรับตัวเขา จะมีการ take action แน่นอนค่ะ แต่มันเป็นการ take action ที่รู้สึกว่าตัวเขาก็เหมือนห่วงหน้าพะวงหลังเสียดายกับอะไรบางอย่างอยู่ Knight of Swords ไพ่ดาบขึ้นมาเยอะเหมือนกันทั้ง1ดาบนะคะ อัศวินถือดาบ แล้วก็เด็กถือดาบนะคะ ดูแล้วมีการเปลี่ยนแปลงและมีการตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง หรือว่าการ take action ออกมาจากเขาแหละ แต่ว่ามันอาจจะเป็นในรูปแบบที่คุณทั้งสองคนอาจจะไม่ได้พึงพอใจแบบ 100% เท่าไหร่นักนะคะ โอเค ขอดูเพิ่มเติมมันไปในทิศทางไหนเอ่ยการ take action ของเขาเนี่ย King of Pentacles The World แล้วอะไรจ๊ะ มี6ไม้เท้าขึ้นมา อือหือ The Emperor ดูแล้วเนี่ยมันเป็นการ take action เพื่อผลดีในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินของเขาอะนะคะ ความรู้สึกของตัวเขาน่าจะรู้สึกเป็นอิสระมากขึ้น รู้สึกว่าได้ทำอะไรตามเป้าหมายของตัวเองมากขึ้น แต่ตัวคุณเนี่ยเราไม่แน่ใจนะว่าจะรู้สึกว่าถูกควบคุม control อะไรที่มากเกินกว่าปกติหรือเปล่านะคะ โอเค มาดูดีกว่าว่าถ้าเกิดแนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ยเวลาที่เขา take action มาแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ แนวโน้มนะคะ 10 ดาบขึ้นมาเลย มีคนที่จะเจ็บอยู่พอสมควรนะ หรือรู้สึกไม่ได้พึงพอใจเท่าไหร่นักนะคะ The Hangman ก็มา นิ่งๆไปเลย เจ็บแล้วก็นิ่งๆไป Page of Cups เด็กถือถ้วย แล้วก็ Wheel of Fortune แนวโน้มความสัมพันธ์มันเหมือนกับว่าณตอนนี้อาจจะต้องนิ่งๆ และรอจังหวะเวลาอะไรบางอย่าง ตอนนี้อาจจะรู้สึกว่าหนักหน่วงพอสมควรนะคะ รอจังหวะที่จะได้เริ่มต้นพูดคุยหรือปรับความเข้าใจหรือเคลียร์กันอีกสักครั้งหนึ่งอะนะ โอเค เรามาดูเพิ่มเติมดีกว่าว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงอีกนะคะ ดูแล้วมีความหนักหน่วงอยู่พอสมควรนะ ชาวราศีมีน ดูเพิ่มเติมนะ The Tower มันจะเป็นอะไรที่ปุ๊บปั๊บเลย ฉับพลันทันด่วนนะคะ The Emperor ขึ้นมาอีกแล้ว Justice แต่มองแล้วว่าเป็นการตัดสินใจที่คุณทั้งสองคนตัดสินใจด้วยเหตุผล แล้วก็มันเป็นข้อยุติที่โอเคกันทั้งสองฝ่ายนะคะ แม้ว่ามันจะเป็นอะไรที่กระทันหันก็ตามอะนะ โอเค ฟังแล้วไม่ค่อยสบายใจใช่ไหม ไม่ต้องเก็บไปคิดมากนะ เราขออนุญาตดูเป็นคำแนะนำเพิ่มเติมจากไพ่หน่อยนะคะ King of Swords 10 เหรียญนะคะ โอเค 3 เหรียญจ้ะ แล้วมีอะไรอีกคะ มีไพ่ The Hierophant เรามองว่าที่สุดแล้วมันจะมีความอิ่มเอมใจเกิดขึ้น เหมือนกับว่าสุขในรูปแบบของตัวเองอะค่ะ แล้วก็เกิดการปล่อยวางขึ้นเนาะ มันมีการตัดสินใจอะไรที่ชัดเจน และมีการพัฒนาในรูปแบบไหน เป็นได้ทั้งในแบบที่เป็นครอบครัว เป็นความสุข เป็นความหวัง หรือว่าเป็นในรูปแบบที่ทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวเอง ให้ตัวเองมีความสุข มีความชัดเจนกับชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือปล่อยวางในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้นะ ทีนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวคุณนะว่าตัวคุณจะเลือกในทิศทางไหนนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองอยากที่จะมีพลังงานโสดๆก็สามารถที่จะเป็นแบบนั้นได้เช่นกันนะ ขอดูหน่อยแล้วถ้าเกิดว่าสำหรับคนที่จบไปแล้วล่ะ มันจะมีแนวโน้มยังไง มีไพ่10ถ้วยขึ้นมา คนที่จบกันไปแล้วชาวราศีมีน Judgment สุดๆ Page of Wands น่าจะได้มีการวนกลับมาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แล้วก็เป็นความสุขเป็นครอบครัวกันนะคะ เหมือนกับน่าจะมีการกลับมาที่จะขอโอกาส ว้าว <laughs> มาหมดเลย 6 ถ้วย 10 ถ้วย Judgment Page of Wands โอเค มีเกณฑ์ในการวนกลับจริงๆ แล้วก็น่าจะมีเกณฑ์ในการที่แบบ ได้มาสานสัมพันธ์ในรูปแบบที่มันแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะคะ อบอุ่นเนาะ อิ่มเอมหัวใจนะคะ ได้เคลียร์ปัญหาที่มีอยู่ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยกันนะคะ โอเค ประมาณนี้นะจ๊ะ ก็ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวมนขออนุญาตดูเป็นราศีลัคนาราศีของเขาให้ละกันว่าจะตรงกับคนที่คุณนึกถึงอยู่หรือเปล่านะคะ ลัคนาราศีกุมหรือชาวราศีกุม ลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู ลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกรประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูเป็น พลังงานจาก Oracle Card นะคะ ชาวราศีมีนนะ โอเค บอกเลยว่า เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ อย่าสงสัยในความสามารถ อย่าสงสัยในศักยภาพของตัวเอง บอกเลยว่าตัวเองดีพอ คุณสามารถพูดและบอกกับตัวเองได้เลยว่าตัวเองเป็นคนที่ดีพอสำหรับเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ อย่างเช่น คุณดีพอสำหรับการมีคนรักที่ดีจริงใจและซื่อสัตย์สำหรับตัวคุณนะคะ ซื่อสัตย์ต่อคุณ มีความรักดีๆ ฉันดีพอสำหรับการได้รับความรักที่มันคู่ควรกับตัวเอง บอกตัวเองได้เลยนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีมีนทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันคลิปหน้านะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ก็ถ้าใครอยากสนับสนุนช่องนะ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ